สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ตอนนี้เราก็จะไป รวมญาติกันที่อำเภอตาลสุมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเลย ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดในชุมชนนะครับ จะเป็นชุมชน ในเลย เงียบสงบมาก
อ่ะ มาเซ็ตดากฉันอีก
วิดีโอ
อ่ะวิดีโอเหรอ
มามี
ที่นาเรานั่นแหละ ที่นาเราอยู่นั่นแหละไม่ไกล
เรียนลงไปเขาก็บ่ไป
ไปอยู่ข้างบนไปหัวอะไร
ฟาร์มบ่
เพราะว่าคนก็บอก
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านคุณตาคุณยาย สมัยตอนเด็กๆก็ได้มาวิ่งเล่นแถวๆนี้นะครับ นี่เลย อันนี้บ้าน นะ อันนี้บ้านตายาย ไหน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสวนไหม ไปดูสวนกัน นี่ก็เป็น ที่ของคุณแม่นะครับ ก็เด็กๆก็ได้มาวิ่งเล่นแถวๆนี้แหละแบบ เวลาหน้าแบบ หน้าทำนาหน้าทำสวน เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ถนนตอนนี้ยังเป็นถนน ลูกรังสีแดงอยู่เลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูที่กัน ถ้าเป็นช่วง สมัยก่อนนะครับ ช่วงฤดูตอนเป็นเด็กเนาะ ฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยอากาศจะดีมากเลยแถวนี้แบบ ก็ บรรยากาศจะดีมากแบบธรรมชาติจะเขียว ขจีเลยนะแบบจะเห็นแบบ มี นี่ถึงที่ คุณแม่แล้ว ก็ให้ ญาติประกอบการเกษตรกรนะครับ ได้ยินเสียงธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นสระน้ำ สระน้ำ ก็จะมีต้นมะม่วง ก็รอตอนนี้รอโครงการให้ถนนตัดผ่านอยู่นะครับถนนคอนกรีต ก็เดี๋ยวก็เริ่มมีโครงการเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่มาถึง อันนี้ก็จะเป็นไร่ ไปดู ไร่มันสำปะหลัง ที่ ให้คุณน้าปลูก อยู่ในสวน นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูในไร่กัน เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ นี่เลย นี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งของคุณแม่นะครับ พามาชมแบบ ได้มีโอกาสกลับมาในช่วงสงกรานต์ในการรวมญาติ ก็เลยพาถ่ายเป็น vlog นะครับ กลับมา เก็บภาพบรรยากาศ นี่ตอนนี้ที่บ้านก็กำลัง ผู้ใหญ่ก็กำลังพากันกินเลี้ยงกันอยู่เลย เราก็ได้มาเดินชมบรรยากาศกันไปพลางๆก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ครับญาติเขากำลังปาร์ตี้กันอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ นี่นะครับเราก็ เรามาเดินดูที่กันอีกที่หนึ่ง ดูธรรมชาติ เป็นที่ของคุณแม่นะครับ ตรงนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ก็ นานๆทีจะได้มาดูกัน ก็จะให้ญาติเป็นคน ทำเกษตร ในพื้นที่ตรงนี้ อากาศค่อนข้างจะร้อน ถ้าทำเป็น สวนทำเป็นอะไรจะดีมากเลยเนาะ ทำเป็นไร่
โอ้ยเจ้าฮักเลยเหรอเว้ย
เดี๋ยวเราจะ พาเดินไปดู ที่ริมห้วย อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ นี่เลยพื้นที่ก็จะ กว้างมาก ก็จะสุดเขตแดนตรงนี้ สุดเขตแดนถนนตรงนี้มันจะมีรั้ว นี่เลย
หกเขียนมาลาตาป้าอีหยังนี่
เราจะมา
ก็ไฟเฮานี่กำลังใหญ่ๆ
คุณนายเขาพามาดูที่
โอ้ยว่าปลูกไม้นี่งามคือหยังสูง แม่นบ่สูงสิล่ะ ของเฮาเด้ โอ้ยสิเรื่องมันก็เหยาวอยู่สิเรื่องใหญ่สิเรื่อง ตัวนี้มันเป็นพ่อตัวปลูกเห็นบ่ก็ไผ่มันก็พ่อ บัดนี้สามกอสี่กอมีแต่ต้นใหญ่ก็ไปนี่บัดนี้อยู่นี่ก็มีแต่ใหญ่ๆเห็นบ่นี่ เขาไปส่งพุ่นอีกหลายเติบอยู่นี่ บ่มันเป็นต้นปรับขึ้นได้เบิด นั่นน่ะคุณห้ำนะ มันหกเบิดนี่แหมาจ้างเขาขุดอีแปลนเบิดอ่ะ มาหกอีกแล้วนี่ แม่งบ่แม่นยังบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ เดี๋ยวนี่สิได้ปั๊มออกเบิดนี่ พุ่น แง่เข้าไปในพุ่นตะบนลึกๆเด้พุ่น ตัวสิว่ามันสุดพุ่นบ่เฮ็ดหยังก็ได้แถวนี้โอ้ย ใส่หัว
เป็น
ปลูกหยังได้เบิดนี่
ที่ริมห้วย
นี่ ข้างในเห็นบ่พุ่น
เป็นกิจการของคุณน้าเขา เลี้ยงวัวนะครับ เป็นฟาร์มวัว มาเยี่ยมกิจการของคุณน้าอีกคนนึงนะครับ นี่เลยรถเยอะมาก รถพ่วง เดี๋ยวก็จะ กินปลากัน พื้นที่กว้างมาก นี่ก็เป็นวันหยุด ช่วงสงกรานต์นะครับทุกคน วันนี้ก็ขอปิด vlog ที่สถานที่แห่งนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่ บรรยากาศที่บ้านคุณน้า นี่เลยตอนนี้ก็คือเหมือนฝนกำลังจะตกแต่ก็ไม่ตก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ